เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนวะ เฮ้ย นี่มันบ้านเรานี่ว่าทำไมกูงงวะพูดทำไมที่นี่ที่ไหนมันก็คือบ้านเรานี่โอ้โหบ้านเราอย่างเท่ข้างบนมีอะไรไหม มีเตาผิง เพื่อ โอ้โหร้องเจ็บเจ็บครับเจ็บเอ้ยนี่มีอะไรด้วยอะแมคโคร เฮ้ยมีแมคโครด้วย ยอดมีคนขายแมคโครใช่ไหมสวัสดีครับผมขอซื้อรถได้ไหมครับ500นักโคแอมแอมแอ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  ขอขายคันเดียวโอเคครับโอเคครับได้ผมจะซื้อแมคโครจากคุณนะไหนเราซื้อมานี้ปุ๊บ แล้วก็น้ำมันใช่ไหมโอเค นี่แมคโครแล้วแหละตรงนู้นมีอะไรอ่ะ ให้เราไปใช่ไหมมันทำอะไรครับเราไม่รู้เหมือนกันนะ มีสะพานโอ้โหอย่างดูดีสุดยอด เฮ้ยมีคนด้วยเสี่ยครับสวัสดีครับเสี่ยเฮ้ยสวัสดี คือฉันรับเหมาก่อสร้างนะฉันจะให้นายมาทำการทำลายหินตรงนี้ให้ฉันหน่อยอ่ะนายพอจะทำได้ไหมถ้าเกิดนายจะทำนายต้องมีแมคโครนะนายทำได้เปล่าเฮ้ยอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้วะเฮ้ยเราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เองผมซื้อมาแล้วครับคุณเสี่ยผมซื้อมาแล้ว ถ้านายซื้อมาแล้วนายก็ใช้แมคโครทำการขุดเจาะตรงนี้ให้เป็นรูได้เลยฉันจะให้นายทำลายภูเขานี้ทั้งหมดเลยทั้งหมดนี้เลยเหรอครับ โอ้โห สุดยอด แล้วมันจะได้อะไรเป็นค่าตอบแทนครับก็ถ้าเกิดนายทำหินออกมาได้อะมันก็จะแลกเป็นทองได้แล้วก็ทำของได้อะนะจะแลกเป็นทองได้เพราะว่าทองสามารถใช้เป็นเงินได้นะนายรู้บ้างไหม อ่ะเฮ้ยอ๋อผมเพิ่งรู้ก็วันนี้แหละครับอ๋องั้นเดี๋ยวผมเริ่มทำเลยนะครับผมโอเคเราวางแมคโครใช่ไหมโอเคแมคโคร มีน้ำมันปะไม่มีเติมน้ำมันแป๊บ โอเคเขาให้เราทำการขุดใช่ไหมโคขับยังไงวะ ใช้ปุ่มนี้เอ้ยมีขยับได้สุดยอดโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค เอาหายไปไหนแล้ววะ ไอ้ข้างบนมันหายไปไหน ปึ๊บ ให้เราสบายยิ่งขึ้นใช่เปล่าวะไม่รู้แต่มันน่าจะสบายนะครับ ปึ๊บโอเคโอ้โหเดี๋ยวโดนสะพาน โอ้ยเกือบโดนสะพานแล้วไหมล่ะโหตัดต้นไม้แบบสมจริง ปึ๊บปึ๊บโอเค น้ำมันนี่มันเติมยังไงนะ ซื้อใหม่ใช่ไหมถ้าเกิดเราจะใช้น้ำมัน เราอยากลองเอารถคันนี้ไปทำอะไรดีขับโอ้โหน้ำมันหมดชิบหายละซื้อน้ำมันแป๊บ นี่ว่าไงคนขายมา เติมน้ำมันโอเคขึ้นรถมายกอันนี้ขึ้นเดี๋ยวมันไปทำร้ายของโอเค อุ้ย ทับกระต่ายตายเลยสุดยอดเท่จริงๆเฮ้ยเราเอารถแมคโครไปตัดต้นไม้ได้ไหมเผื่ออาจจะง่ายขึ้น เฮ้ย ไม่ได้ไม้ เฮ้ยทับไก่ทับไก่ทับไก่ เอาทับไม่โดน นี่ไงได้ไก่แล้วลงไปเก็บไก่เราจะเป็นคนงานขับแมคโครแล้วนะครับ เฮ้ยเราขับแมคโครไปนี่ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องรอเป็นเวลากลางคืนนะเดี๋ยวเราจะลองเอารถแมคโครไปทับไอ้พวก อะไรพวกกูตายเลย โอ้ ของร่วงเลยนี่ไงเก็บแป๊บนี่แค่นี้เหรอหายไปหมดแล้วอ๋ออยู่นี่ โอเค ทองปึ๊บครับเก็บเก็บเก็บจริงไอโอเค เฮ้ยจะมืดแล้วครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ก็จะทำการขับแมคโครไปทับพวกปีศาจนะพวกผีร้ายอ่ะ เดี๋ยวเรารอมืดไหนโอเค น่าจะมี monster เกิดแถวๆนี้แน่นอน รับประกัน 100% ครับ monster อยากเอารถแมคโครไปเหยียบ monster อ่ะแบบรถแมคโคร vs monster สุดยอดเฮ้ยนี่ไง monster ไปทับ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  อุ้ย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 เท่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  อุ้ยอุ้ยเท่โอ้ เย็ดไข่ เฮ้ย เฮ้ยคุณประโยชน์ดีจัดเลยครับน้องๆโอเคไปไปไป creeper เราอย่าไปยุ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา ระเบิดรถแล้วรถเราจะพังครับมันไม่ดีทับ ทับ ทับทับสุดยอดเก็บมานี่ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าแมคโครมาหาปลาไหลแล้วนะครับ คันนี้มันชื่อว่าแมคโคร โอ้กูล่วงตายอีกแล้วโอ้ฝนตกอีกสุดยอด โอเคเราได้แมคโครกลับมาแล้วเดี๋ยวเราทำการ มีอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ครับ นอนแป๊บนอนแป๊บปิดบ้านปิดบ้านโอเค <laughs> นี่มันเสียงกลเหรอวะ โอเคกินอาหาร ฮึบ เช้าวันใหม่ สดใสกว่าเดิม สรุปเราก็ได้แมคโครมานะครับแมคโครคันนี้ ก็ดีนะก็ดีในการขุดแล้วก็ ชนซอมบี้ แม่ง ก็ดีอยู่แค่นั้นนะเฮ้ยรับคืนเปล่าเฮ้ยรับคืนเปล่ารับคืนมาครับคนขายไม่อะฉันไม่รับคืนอะซื้อไปแล้วก็ซื้อไปเลย ฉันไม่ชอบรับของคืนนะเพราะว่าขี้เกียจ กูไม่คุยกับแม่งแล้วคนขายนี่กูใส่ให้โอ้โห จริงๆครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นมอดแมคโครที่มันดูดีนะ ก็เป็นแมคโครที่ดูดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม และนี่ก็เป็นงานที่รายได้ดีอยู่ ใช่ป่าวะ ก็ดีอยู่ครับใช่ เดี๋ยวมันน่าจะมีร้านค้ามาเพิ่มนะ มันน่าจะสนุกกว่านี้ ซึ่งเราขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับตายไปซะตายไปซะ See you again tomorrow. Bye bye นะจ๊ะ ตัวผมแม่งก็ไม่ค่อยซีตัวคุณก็แม่งโคตรดูไม่ดีคำพูดของกูแม่งมือไม่มีของกูแม่งโคตรจะมีราคาเลย กูจะไม่ได้ทำคุณก็ไม่สวยนะคุณก็สวยแต่คงจะไม่รวยละ เอ้ย
Ending on the track.
เอ้ยกูเอนนิ่งเอ I don't wanna be กูเอนนิ่งเอ I แม่งโคตรจะดีกูเอนนิ่งเอ I don't wanna be กูเอนนิ่งเอ I แม่งโคตรจะดี